สวัสดีครับ จุดถ่ายน้ำมันเครื่องด้านหลังนะครับ นี้เป็นน็อตเบอร์สิบสองนะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่อง เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ ถ่ายน้ำมันเครื่องมาจากช่องนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดถ่ายน้ำมันปั๊มไฮดรอลิกนะครับ ทุกสองร้อยชั่วโมงนะครับ ใช้น้ำมัน ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับ เป็นน้ำมันของเครื่องเบนซ์เบนซินนะครับ ตัวนี้ใช้เป็นน้ำมัน เอ่อ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ เป็นตัวกรองน้ำมันเครื่องนะครับ กรองน้ำมันเครื่องเราใช้ของ Toyota Vios ได้นะครับ ครับ ตัวนี้เป็นเกจวัดน้ำมันเครื่องนะครับ เกจวัดน้ำมันเครื่องตรงนี้จะมีสองจุดนะครับ จะมีจุดที่เป็นปุ่มสี อ่า เป็นจุดนะครับ จุดล่างกับจุดบนนะครับ เป็นปุ่มนะครับ เราดูจุด เราดูจุด จุดนี้นะครับ จุดบนนะครับ ให้น้ำมันเครื่องอยู่เกณฑ์นี้นะครับ โอเค ถ้าต่ำกว่านี้เครื่องพังนะครับ แล้วก็ตัว เอ่อ นัดจระบีอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ จุดนี้นะครับ หนึ่งจุดนะครับ ด้านซ้าย ด้านขวานะครับ แล้วก็ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ฝั่งนู้น แล้วก็ฝั่งนี้นะครับ สองฝั่งนะครับ หมดสี่ชิ้น รวมทั้งหมดห้าชิ้นนะครับ